ครับวันนี้เรามาดูความคืบหน้าของ อาคารโกดังพร้อมกับสำนักงานนะครับที่ศรีราชานะครับ หลังนี้เป็นสไตล์นอร์ดิกนะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการเก็บงานอยู่นะครับ ด้านหน้าเราจะติดตั้งอลูมิเนียมคอมโพสิตนะครับเพื่อความสวยงามนะครับแล้วก็ ลึกเข้าไปเนี่ยประมาณ2เมตรนะฮะก็ตั้งเป็นโครงสร้างของสำนักงานขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็จะมีช่องแสงเห็นไหม เราใช้เมทัลชีต BlueScope นะครับหนา 0.4 นะครับเป็นสีเทานะฮะ ตัดกับตรงนี้เป็นเมทัลชีตลายไม้นะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ด้านหน้านี้ก็จะปลูกด้วยไม้เทียมนะฮะ แล้วก็มีโครงอลูมิเนียมคอมโพสิตนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นส่วนของสำนักงานนะครับ สำนักงานตรงนี้ มันช่องหนึ่งก็ 12 เมตรฮะความกว้างตรงนี้นะฮะสำนักงานนะฮะ2 เมตร นี่ครับ2 เมตร แต่เราทำเป็นสำนักงานอ่ะประมาณ 10 เมตรนะฮะ เราแบ่งช่องทางเดินนะฮะเพื่อไปทะลุด้านหลังนะครับ ส่วนที่เหลือหลังจากนี้ก็จะเป็นตัว warehouse ครับตัวกลางนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปดู ตอนนี้ติดตั้งประตูม้วนเรียบร้อยแล้วครับ ประตูม้วนเราก็จะเป็นขนาด5x5 นะครับสูง5 เมตรนะครับ ตรงนี้จะมีกันสาดยื่นมา3 เมตรนะครับ ประตูม้วนก็จะมีเรื่องของมอเตอร์เรียบร้อยนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ผมพาเข้าไปดูข้างในครับ ใน warehouse ครับเข้ามา ก็จะมีประตูฝั่งนี้อีกบานหนึ่งนะครับ เสาและโครงหลังคาเป็นเหล็กรีดร้อนนะฮะเป็น hot roll ทั้งหมดนะครับ อันนี้จะเป็นผนังกั้นส่วนของสำนักงานและก็ warehouse นะครับมีประตูทะลุกันอยู่นะครับตรงนี้เราจะใส่ช่องแสงไปประมาณ 5% นะครับของพื้นที่นะครับ เพื่อไม่ให้อาคารเนี่ยมันมืดนะฮะ แต่ว่าเราก็ไม่ใส่เยอะเกินไปนะครับตัวช่องแสงเนี่ยมันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับถ้าเราใส่เยอะเกินมันก็จะร้อนนะฮะ แต่ถ้าไม่ใส่เลยมันก็จะมืด นะครับ ผมให้ดูภาพรวม โอเคครับตรงนี้จะเป็น ฉนวน PU หนา1 นิ้วนะครับ หลังคาก็เป็นเมทัลชีต หนา 0.4 นะครับ Warehouse by Happy Con ครับสนใจก่อสร้างติดต่อได้ตามเบอร์นะครับ 0948714156 วันนี้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวรอทำความสะอาดส่งมอบเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับ